ตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งได้ทานผลิตภัณฑ์ของน้ำนมเหลืองโคลอสตรุ้มนั้นก็คือน้องอุ้มนะครับสวัสดีคุณแม่น้องอุ้มนะครับสวัสดีครับนะครับ
ดี
น้องอุ้มนี้อาการของน้องเป็นยังไงฮะก่อนทาน
ก่อนทางของน้องเขา ไม่ค่อยปกติอะค่ะ
เป็นไง
ก็เกี่ยวกับด้านสมองผ่าสมองมาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อคือพอเกิดออกมาก็ผ่าสมองเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะน้ำท่วมสมอง
อืม น้ำท่วมสมองแล้วก็ เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรไหมฮะ
เป็นค่ะ
เป็นยังไงขึ้นยังไงฮะ
คืออากาศเปลี่ยนหรือเนี่ยก็จะจามจะ
อ๋อ
มีน้ำมูกสมองเขาผิดปกติ
อืม
เขามีฮอร์โมนในสมองน้อยก็มีการกระตุก
ครับ
ชักเกร็งพวกนี้
อืม
ก็ รักษากับทางโรงพยาบาลโดยตลอดแต่ก็ไม่ คุณหมอบอกแล้วว่า น้องเขาผิดปกติแน่นอน50 50 50
พอ เกิดมานี่ก็คือผ่าตัดสมองเลยกี่เดือนครับผ่าตัด
ใช่ค่ะ เขาดูน้องแข็งแรงตอนอายุ5 เดือน
ครับ
ถึงลงมือผ่าฝังท่อระบายน้ำจากสมองเขา
อ๋อ อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลยมีความดันในสมองฮอร์โมนน้อย
เพราะ ครับ อืม ครับ
ก็เลยมีการกระตุกชักเกร็งมาตลอดตั้งแต่อายุ5
อ๋อ
เดือนหมอก็เลยแบบ ให้คุณแม่แบบไม่ต้องท้อคือก็ให้มารักษาแหละอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้น้องก็แบบ
อืมครับ
เหมือนคนปกติแต่ก็
ครับ
ให้พยายามเอาอ่ะ
อืมแต่
หนูก็พยายามแบบ หาหมอตลอดแต่หมอก็บอกแล้วแต่เขาให้กำลังใจอย่างเดียวคือ
ครับ อืมครับ
หมอก็ยังแบบว่าน้องก็ยังแบบ50 50
อืม
ไม่รับรองว่าน้องจะดีขึ้น
แล้ววันหนึ่งนี่ชักกี่ครั้งครับ
วันหนึ่งโอ้โหเกือบนับไม่ถ้วนค่ะ
ครับ
แล้วครั้งแต่ละครั้งของเขา5 ถึง 10 นาที
อืม
ต่อครั้งจนเขาเหนื่อยแล้ว ตาลอยเอ๋อไปเลยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็พอดีมาเจอ เจ๊หมวยเขาเห็นน้องเป็นอย่างเงี้ยเขา
อืม
กระตุกชักเกร็งอยู่ทั้งวันทั้งคืนด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยแนะนำว่า น้องเขาน่าจะกินอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลย
แบบ
ซื้อมาให้น้องทดลองกินดูก็ไม่ที่แรกก็ไม่เชื่อไม่แน่ใจเลยว่ามันจะทำให้น้องแบบดีขึ้น
อืม อ๋อ
เมื่อก่อนเขาดูดนมเองไม่ได้ค่ะก็ คุณหมอแนะนำมาให้ช่วยเขาให้ช่วยน้องยังไงก็ทำตามอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเขา ก็ พอมาพักหลังที่กินเคเนตุ้มนี่เขาก็ รู้สึกว่าเขาจะพัฒนาตัวเขาเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูดเองได้เยอะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะแบบไปทุกหนทุกแห่งก็แล้วอะไรก็แล้วแบบน้องไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
พอมาเจอตัวนี้เขาแบบ โล่งเลยค่ะ
ครับก็อยากขอบคุณอะไรเจ๊หมวยไหม
อยากขอบคุณเขามาก
ครับผม